จ้า สวัสดีพี่น้อง พ้อกับยายทิพย์ชาแนลอีกแล้วมื้อนี้ ยายทิพย์ก็เกลี่ยข้าวแมว เกลี่ยข้าวหมาพี่น้อง เมียว แซ่บบ่ แซ่บบ่เหมียว นั่น กินหลายๆ คราวเดียวก็เหี่ยว เหี่ยว คราวเดียวก็ขอกิน นี่แม่กับลูก แซ่บบ่กี้ ตัวน้อยๆ นี่กินเก่งๆ เด้นี่ พุ้นน่ะ กินหมดก่อนแม่โลด อากาศหนาวหนาวพี่น้องเอ้ย บ้านยายทิพย์ หนาวหนาวเย็นเย็น แต่ว่าเริ่มแดดสิออกแล้ว เริ่มสิมีแดดออกแน่แล้ว เบิ่งยายทิพย์ใส่เสื้อโลด หนาวคักพี่น้องเอ้ย ใส่เสื้อแขนยาว ใส่หมวก คันซั้นหนาว บ่อากาศ บ้านผู้ใดหนาวคือบ้านยายทิพย์บ่น้อ บ้านยายทิพย์คือหนาวแท้น้อ แม่นเกลี้ยงแล้ว อีจ้อยๆ น้อยๆ นี่กินเก่งแท้ เบิ่งแม่ยังบักหลาย กี้ลงไปแม่ กินอิ่มแล้วลงไป ถ้ามาจอบถ้ากินข้าวแมวเหรอมึง คุณหญิง คุณหญิงไปกินให้มันอิ่มซะก่อน คราวเดียวก็เหี่ยวเหี่ยว เขาสิมาแย่ง อีกี้สิมาแย่งมึงเด้อนี่ ยายทิพย์ก็เตรียมกับซื้อกับข้าวมาให้ลูกชายแล้ว กินไปโรงเรียน หมูปิ้ง ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวยายทิพย์มีบ่ทันได้นึ่ง เลยซื้อมาให้กินก่อน แต่ว่าข้าวเจ้านึ่งไว้แล้ว แต่ว่าข้าวเหนียวยายทิพย์ยังบ่ทันได้นึ่ง เกลี่ยข้าวหมู ข้าวหมา ข้าวไก่ ข้าวกา ข้าวแมวเรียบร้อยแล้ว แต่คนบ่ทันได้กิน แซ่บคักบ่ ข้าวกับโครงไก่ทอด มักเป็นตาหน่าย พี่น้องเอ้ย เบิ่งบักหอยยายทิพย์ ยายทิพย์เก็บบักหอยมาเพาะพันธุ์ บ่รู้ว่ามันสิได้บ่ เบิ่งชุดนี้ คันบ่เป็นท่ายายทิพย์ก็เซาแล้ว อันนี้ชุดใหม่ ชุดใหม่ อันนั้นชุดเก่า ลมเย็นขนาดเลย หนาว โอ้ย พาพี่น้องมาเบิ่งไก่ ไก่ยายทิพย์ฟักอีกแล้ว อ้วนแมบอีกแล้ว อีดำ อันนี้สามตัวพี่น้องเอ้ย แมบอยู่นำกันนี่ แย่งกันแมบ โอ้ย มันบ่มักดี เนี่ย เฮ็ดฮังไว้ให้ตั้งหลายอันนี่ นี่ก็ว่างนี่ บ่พากันมานอนนี่ เห็นบ่นี่ อันนี้ก็ว่างนี่ บ่นอน ไปนอนแหย่กันอยู่พุ้น สามตัวเลย มาเบิ่งบ่อนบักหอยนำยายทิพย์บัด บักหอยออกไข่อีกแล้ว เดี๋ยวยายทิพย์ก็สิมาเก็บอีกละ ออกไข่ดีดีพี่น้องเอ้ย ยายทิพย์เอาหัวอาหารกบให้กิน ออกไข่ดีเป็นตาหน่าย บ่ค่อยเห็นหน่วยมันดอก หน่วยมันทางใต้พุ้นพี่น้อง พุ้นน่ะ หน่วยบักหอย บักหอยยายทิพย์ ยังว่ายายทิพย์เพาะพันธุ์มัน หน่วยมันอยู่ไสแน่ล่ะ พุ้นน่ะ ไข่อยู่ในนี่ก็มี คือบ่เห็นหน่วยล่ะ ไปมุดอยู่แก่ใด เหีย พี่น้องเอ้ย หน่วยบักใหญ่ พุ้นน่ะ หน่วยบักใหญ่เลย แถวในป่าในดง แนวแนว เห็นบ่พี่น้อง กบยายทิพย์ ฮะ หางทับ ทับ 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 พวน พวน เต้นโดงเดงโดงเดงอยู่พี่น้องเอ้ย เรื่องอันนี้ อันนี้ เอ้า มันไปไสหมดนี่ พูน มันมาอยู่พี้ พี่น้องเอ้ย เพีย เพีย มันมาอยู่พี้เอง เอา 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 ออกมา ออกมา มันสิทับ ออกมา พูน เป็นดงเดงดงเดงดงเดง นี่ล่ะยายทิพย์สิเลี้ยงเอาเฮ็ดพันธุ์ โอ้ย พุ้นน่ะ แต่ตัวใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย ยายทิพย์สิเลี้ยงเฮ็ดพันธุ์มัน เลี้ยงซุอย่าง โอ้ย เกิดขึ้นมาให้ยายทิพย์เลี้ยง สมชื่อว่ามักเลี้ยง เลี้ยงซุอย่าง จ้า สำหรับคลิปนี้ยายทิพย์ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า